สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะคะ เราเดินทางกันมาถึงเกือบ ครึ่งปีแล้วนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ ไม่สามารถจะหวนกลับคืนมาได้ค่ะ ฉะนั้นชีวิตต้องเดินต่อไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายนะคะ ปีนี้นะคะจะต้องมีอะไรดีๆ แก่ทุกราศีแน่นอนค่ะค่ะวันนี้จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ค่ะ ฉะนั้นใครที่ติดตามกันมานะคะ ครูSunny ขอย้ำทุกๆคลิปเลยนะคะ เป็นพลังงานแรนดอม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชควาสนานะคะ การถูกลอตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะ ตามบุญตามวาสนา ตามแรงบุญแรงกรรมของแต่ละท่านนะคะ ฉะนั้นฟังเป็น guideline นะคะ ฟังเป็นแนวทางค่ะ ฉะนั้นอาจจะตรงกับบางท่าน หรือไม่ตรงกับบางท่านก็เป็นได้นะคะ เป็นพลังงานในรวมชาวราศีสิงห์นะคะ มีหลายร้อยล้านคนทั่วโลกนะคะ คนไทยที่ฟังภาษาไทยออกมี ทั่วโลกค่ะ ฉะนั้น ดวงชะตาก็จะเป็นโดยรวมนะคะ เป็นเรื่องเล่าเป็น guideline กันนะคะทุกคน ฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะ ทั้งตามแบบลัคนาของไทยหรือแบบตะวันตกนะคะ ใครที่ไม่ว่าจะนับแบบไทยหรือแบบสากลแบบตะวันตก ถ้าคุณอยู่ราศีสิงห์เข้ามาฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ใครยังไม่ทราบนะคะ แบบลัคนาไทยนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ถึง 16 กันยายนนะคะ แบบลัคนาไทยคือผู้ที่อยู่ราศีสิงห์นะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบแบบตะวันตกนะคะ หรือแบบสากลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคมค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลัคนาไทย หรือแบบสากลแบบตะวันตก ถ้าคุณอยู่ราศีสิงห์เข้ามาฟังคลิปนี้ได้ค่ะ เป็นพลังงานโดยรวม Kru Sunny นะคะ ตามสไตล์ของ Kru Sunny นะคะ จะทำนายนะคะ ตามหน้าไพ่ค่ะ ไพ่ออกมาอย่างไร Kru Sunny ก็จะเรียกว่าพูดไปตามนั้นเลยนะคะ ไม่มีการเขียนสคริปต์ล่วงหน้านะคะ ฉะนั้นไพ่ออกมาอย่างไร ก็จะพูดตามนั้นนะคะ และ Kru Sunny ก็จะทำนายนะคะโดยการให้เลขนำโชคนำชัยด้วยนะคะ ให้สีนำโชคนำชัย แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่สารเทวดาค่ะ ฉะนั้นอยู่ฟังจนจบนะคะแล้วก็จะมีการให้สรุปแบบตะวันตกด้วยนะคะ ด้วยไพ่ Oracle ค่ะ ฉะนั้นอาจจะมีพลังงาน สิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำนะคะ ฉะนั้นอยู่ฟังจนจบนะคะ สีนำโชคนำชัย เลขนำโชคนำชัย และปิดท้ายด้วยไพ่สารเทวดาค่ะ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังอยู่ฟังจนจบนะคะ อาจจะได้สิ่งดีๆ ได้แรงบันดาลใจ หรืออาจจะปลดล็อกปลดใจ บางท่านบางคนก็เป็นได้นะคะ ครูซันนี่ก็เตรียมไพ่ไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมา ฟังนะคะขออนุญาตสลับไพ่นะคะ ขออนุญาตสลับไพ่ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ของ นางฟ้าทูตสวรรค์เทวดานะคะ ช่วยเปิดทางนะคะ ให้ครูซันนี่ได้ดูดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ การงานการเงินความรักสุขภาพ ในเดือนมิถุนายน ปี 2567 หรือปี 2024 นี้จะเป็นไปในทิศทางใด ขอครูบาอาจารย์บอกผ่านไพ่ชุดนี้ ครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการเสี่ยงทายและสื่อความหมายค่ะเดี๋ยวเรามาอธิษฐานพร้อมๆกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ โอเคค่ะ เราก็อธิษฐานพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายกันนะคะ ว่าใบแรกครูบาอาจารย์อยากจะมาสื่อสารสิ่งใดกับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูใบแรกกันค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรนะคะทำการสิ่งใดก็ตั้งใจด้วยความตั้งใจจริงค่ะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรทำสิ่งใดแล้วทำจริงนะคะ ฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคอยให้กำลังใจและสนับสนุนคุณอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ ฉะนั้นทำต่อไปค่ะนะคะ เรามาดูใบต่อไปค่ะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ชาวราศีสิงห์ เดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ในร่างเดิมค่ะ นิสัยเดิมๆ สิ่งใดที่ทำแล้ว มันไม่พัฒนา ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น คุณจะเริ่มปิ๊งแวบ คุณจะเริ่มมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ว่าทำอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเรื่องกายภาพหรือเรื่องจิตวิญญาณ คุณต้องการพัฒนาตัวเอง และคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เป็นคนใหม่ในร่างเดิม ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นบรรพบุรุษนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของ Kru Sunny และจากที่เห็นในหน้าไพ่นะคะ บรรพบุรุษไม่ว่าเป็นปู่ย่าตายายที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะท่านตามปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะ แต่คุณน่ะแทบจะคอนเนคกับท่านไม่ได้ เพราะเราส่งจิตออกนอกนะ ฉะนั้นใครที่ปฏิบัติอยู่ หรือใครเพิ่งเริ่มทำนะคะ จงเรียกว่าทำต่อไปนะคะทำฝึกสมาธิให้กลับเข้ามาหาตัวตน กลับเข้ามา ถึงแก่นแท้จิตภายในของเราค่ะ แต่ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลนะคะ ว่าจะต้องเห็นสิ่งอะไร แต่ว่าทำเนี่ยให้เราเนี่ยเรียกว่ากลับเข้ามาหาตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ แล้วบรรพบุรุษหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตามคุ้มครองเราอยู่เนี่ยจะนำทางเราได้ผ่านทางสมาธิผ่านความฝันค่ะ ฉะนั้นเนี่ย ทำ เพื่อพัฒนาจิตของเรานะคะ ให้เป็นอริยทรัพย์ค่ะนะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ยังไม่เริ่มปฏิบัติก็ยังไม่สายนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ กลับเข้ามาเรียนรู้การทำสมาธินะคะ ใครถนัดแบบไหนทำตามที่ตนถนัดตนชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป ก็มาสื่อมาย้ำนะคะ คล้ายๆกับใบแรกนะคะ เป็นคนขยันค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ตั้งใจทำอะไรแล้วนะคะ กัดไม่ปล่อยนะคะทำจริงค่ะ แล้วก็ มีสัมมาอาชีพนะคะทำงานด้วยสุจริตและความขยัน เป็นคนขยันหมั่นเพียรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยให้กำลังใจและตามดูคุณอยู่นะคะ แต่สิ่งที่ Kru Sunny อยากจะย้ำนะคะ ชีวิตเราดำเนินด้วยแรงบุญแรงกรรมค่ะ ฉะนั้นทำสิ่งดีทำความดี คุณจะรับสิ่งดีกลับมาแน่นอนนะคะ แต่บุญก็อยู่ส่วนบุญ กรรมก็อยู่ส่วนกรรมนะคะ แต่ถ้าเราทำกรรมดีมากกว่านะคะ กรรมไม่ดีก็ไล่ตามไม่ทันนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นอโหสิกรรม หรือบางครั้งเนี่ยผลของกรรมมันก็จะเหลือนิดเดียวนะคะ เราได้รับแต่เราก็จะได้รับเบาลงนะคะ ก็ฉะนั้นเป็นความเชื่อของ Kru Sunny แล้วก็ดูตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดื่มน้ำยิ่งพูดเสียงยิ่งหายนะ Kru Sunny เนี่ย อาจจะเป็นคนเสียงเบาด้วยนะคะ แต่ก็ใช้ไมค์ช่วยแล้วนะคะ ถ้าเสียงเบายังไงก็ต้องขออภัยนะคะจะพยายามพูดให้ดังนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ผ่านมาหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ การเงินที่เรียกว่าเคยผ่านความทุกข์ยาก ผ่านความไม่มีต่างๆนะคะ ผ่านความเรียกว่าสับสนในชีวิตมาก่อนนะคะ ฉะนั้นคุณจะริมรสมาทุกอย่างนะในชีวิตทั้งความมี ความไม่มี ความขัดสนอะไรต่างๆนะคะ ฉะนั้นคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ เพราะคุณผ่านบทเรียนมาแล้วนะคะว่าเวลาไม่มีมันเป็นอย่างไร และเวลามีเป็นอย่างไรนะ ฉะนั้นคุณจะผ่านบทเรียนนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ Kru Sunny เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ เมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปค่ะทุกคน ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านบางคนประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาหน้าที่การงานนะคะ เดือนนี้นะคะ จะรับการตอบรับดีค่ะ ใครเรียนจบแล้วก็แสดงความยินดีด้วย หรือบางท่านบางคนนะฉลองความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้ประสบความสำเร็จค่ะได้เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นที่ภาคภูมิใจกับวงตระกูลเลยนะคะ <coughs> โอ้นะคะ ขออภัยจามผ่านจอค่ะ จามผ่านจอนะคะ เป็น hay fever นะคะมาแบบไม่เรียกว่าตั้งตัวนะคะ อาจจะเป็นเกสรดอกไม้ในประเทศอังกฤษนะคะ จามหน้าจอเลยค่ะ นะคะครูก็คงไม่ตัดต่อนะคะ แล้วก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านบางคนเนี่ยได้รับการมีกัลยาณมิตรนะคะ ช่วยสนับสนุนค่ะนะคะใครที่ทำงานนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะ จะมีบริวารที่ดีค่ะนะคะ ให้การสนับสนุนเป็นไปในทิศทาง ที่เป็นที่น่าพอใจนะคะชีวิตเราเนี่ย ไปคนเดียวนะคะ มันไปได้ไม่ไกลนะคะ บางครั้งถ้ามีแรงสนับสนุนจากกัลยาณมิตรนะคะ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ดี ฉะนั้นชาวราศีสิงห์นะคะ คุณไม่ได้เดินทางคนเดียวค่ะ คุณมีกัลยาณมิตรนะคะ คอยสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานออนไลน์ ออฟไลน์ต่างๆ หรือใครที่ทำบริษัทมีบริวาร มีคนคอยสนับสนุนนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีนะคะ ในเดือนมิถุนายน บางท่านบางคน plan อะไรไว้แล้วนะคะ จะมีคนสนับสนุนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป มาดูใบต่อไป เห็นไหมพอบอกมาแรงสนับสนุนนะ มัน ไพ่มันสอดคล้องกันเลยนะ ฉะนั้นบางท่านบางคนจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะทุกคน ไม่ว่าใครจะทำงานในเครื่องแบบหรือทำงาน ที่ไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบก็ตามนะถ้าใครทำงานในเครื่องแบบก็จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือใครที่ไม่ได้ทำงานในเครื่องแบบ ก็จะมีเรียกว่าได้รับการ ขยับขยายนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่ของตนให้สูงขึ้นค่ะนะคะ ดีมากเลยนะคะ จะจามอีกแล้วค่ะ <coughs> โอ้ จามบานจอนทุกคน มากลางคืนเรื่อยเลยนะคะไอ้ hay fever เนี่ยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านบางคนนะ มีสุขภาพแข็งแรงค่ะนะฉะนั้นเนี่ย เดือนสิงหาคมนะคะ มีอายุยืนค่ะ ใครที่เรียกว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ชาวราศีสิงห์รักษาสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบออกกำลังกายนะคะใครที่สูงอายุนะคะ จะอายุยืนยิ่งขึ้นไปค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเลยนะคะ เรามาดูใบต่อไป ใครที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ยิ่งมีการตื่นรู้ยิ่งขึ้นไป หรือใครยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติ ปฏิบัติได้เลยนะคะ มีของเก่าของเดิมอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณมีของเก่าของเดิมอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้การปฏิบัติของคุณเนี่ยก้าวหน้าเจริญได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับองค์พ่อพญานาคด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไป ไหว้องค์พ่อพญานาคนะคะ ไปสถานที่เขาให้สักการะค่ะ องค์พ่อพญานาคสนับสนุนชีวิตคุณให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไปขอโชคขอลาภได้ด้วยนะคะ ไปขอท่านค่ะ ท่านให้แน่นอนนะคะ ตามบุญตามวาสนาตามแรงกรรมของแต่ละท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ทำงานในระดับ เรียกว่ามีเจ้านายหรือมีคนที่ตำแหน่งสูงขึ้นไปนะคะ จะได้รับความรักความเมตตาค่ะนะคะ ฉะนั้นก็เกี่ยวเนื่องกับไพ่ที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ไพ่มา confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มาสื่อบางท่านบางคนน่ะมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของ Kru Sunny นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ครูขออนุญาต พูดตามไพ่นะคะว่าบางคนเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรตามอาฆาตตามเรียกว่า เราไม่รู้นะว่าเราไปทำอะไรไว้นะคะภพภูมิที่แล้ว หรือบางคนบางท่านทำในชาติปัจจุบันนี้แหละค่ะแต่อาจจะจำไม่ได้ ฉะนั้นใครที่จำได้นะ จงไปทำบุญค่ะ ขออโหสิกรรมทำบุญบ่อยๆนะคะทำบุญทำได้หลายอย่างค่ะ ถวายพุทธรูปนะ ทำบุญบ้านเด็กกำพร้า คนพิการ นะสร้างห้องน้ำสร้างพระพุทธรูป ให้ทานสัตว์ หรือการกินมังสวิรัตินะก็เป็นการให้บุญ แล้วทำทุกครั้งนะคะทำบ่อยๆไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วเขาจะให้อภัยนะเขาตามอาฆาตคุณอยู่ ฉะนั้นใครที่นึกได้ว่าเราเคยไปทำอะไรกับใครไว้นะคะ จงขออโหสิกรรม ขอโทษเขาอะค่ะ ภาษาธรรมเขาเรียกว่าขออโหสิกรรม ขอโทษ ขออภัยทาน และรู้ว่าเราสำนึกผิด ตอนนี้เราจะแก้การสำนึกผิดได้อย่างไรด้วยการทำบุญค่ะทำบุญให้เขาไปในภพภูมิที่ดี อุทิศบุญให้เขา บอกเขาเลยว่า บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ในอดีตชาติ กี่ภพภูมิมาแล้ว รวมทั้งชาติปัจจุบัน ขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร ถ้าคุณรู้ว่าใครคุณก็เจาะจงไปเลย ปลาที่ฉันฆ่า หมูที่ฉันฆ่า วัวที่ฉันฆ่า หรือ การกระทำเรียกว่าไม่ให้ใครมาเกิดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปทำอ่ะ คุณเจาะจงไปเลย แต่ถ้าคุณจำไม่ได้ คุณก็พูดโดยรวมว่าเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ขออุทิศบุญกุศลให้นะ ฉะนั้นเนี่ย การที่คุณสำนึกใจของคุณสำนึกผิด แล้วขอโทษเขานั่นแหละเขาจะสื่อถึง ฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะมาสื่อถึง ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านบางคนนะ ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะ แล้วก็ไม่ได้ว่าใครโดยเจาะจงนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอาฆาต ติดตาม อาฆาตคุณอยู่นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณแนะนำไปลองไปทำนะคะ เรามองไม่เห็น แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงนะคะ แรงอาฆาต แรงพยาบาทเนี่ยมีจริง ฉะนั้นเนี่ยเหมือน Wi-Fi นะคะ เรามองไม่เห็นแต่มันมีนะ เราสามารถจะ connect อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆได้ คุยกันได้ทั่วโลกด้วยแรง Wi-Fi ฉะนั้นแรงอาฆาต แรงพยาบาท มีจริงนะ ฉะนั้นเราต้องขอให้เขาให้อภัย สิ่งใดที่ทำผิดพลาดขอโทษ ขออภัย แล้วก็ส่งบุญให้เขานะคะ แล้วก็อย่าคิดว่าทำครั้งเดียวแล้วก็จะให้นะคะ ทำบ่อยๆค่ะ มัน Kru Sunny นะคะ ถ้าไปทำให้คุณ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ อยู่ดีไปตบหน้าคุณเขียวปืดเลยนะ หน้าหันกลับไม่ได้ หรือว่าหน้าบวมไปหลายวันอย่างเงี้ย คุณจะให้อภัย Kru Sunny ไหม ถ้าหน้าคุณเสียโฉมอะ ฉะนั้นเนี่ย Kru Sunny ก็ต้องไปขออภัย แล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้คุณบ่อยๆ คุณถึงจะใจอ่อน ฉะนั้นเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องของจิตใจจริงๆนะคะ ถ้าคุณทำมากพอ คุณแสดงมากพอ คุณให้อภัยเขาเนี่ย เขาก็จะให้อภัยคุณค่ะนะคะ ลองไปทำกันนะคะต้องขออภัยที่พูดยืดยาวนิดนึง แต่ว่าไพ่ใบนี้มาสื่อถึงการอภัยทาน การ อาฆาตพยาบาทอยู่นะคะ ฉะนั้นคุณจะต้องให้แรงความรัก ให้แรงปรารถนาดี เพื่อให้แรงอาฆาตหรือ การปองร้ายต่างๆเนี่ยเบาลงนะคะ แต่คุณต้องแสดงความจริงใจ ออกไปด้วยนะคะ ด้วยการทำบุญบ่อยๆนะคะ ก็อันนี้สื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ใบต่อไปไพ่ใบนี้ก็มาสื่อถึงนะคะ กงกรรมกงเกวียนนะทุกคน เราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนดนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นแค่ผู้ดูนะคะ ท่านไม่สามารถจะร่วงบุญกรรมของแต่ละคนได้ ฉะนั้นเราเป็นจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่อาสามาอยู่บนโลกใบนี้ ชีวิตขับเคลื่อนด้วยแรงบุญแรงกรรม อยู่ที่การกระทำของเราค่ะ อยู่ที่ความเชื่อ ความคิด และการกระทำ เราเปลี่ยนความเชื่อเราได้ เราเปลี่ยนความคิดเราได้ เราเปลี่ยนการกระทำได้ ด้วยการกลับมาทำกรรมดีนะคะ องคุลิมานนะท่านหลงเคยอยู่ในตระกูลเศรษฐีนะคะ แต่หลงผิดนะคะ โดนคนอิจฉา แล้วก็ไปยุยงอาจารย์นะ องคุลิมาหลงผิดค่ะว่าการฆ่าคนเนี่ยเพื่อจะได้วิชาวิเศษนะตามอาจารย์ที่บอกนะให้เอานิ้วมากี่ร้อยคนพันคนนะแล้วจะสอนวิชาให้เป็นเลิศนะก็ท่านก็หลงผิดนะฉะนั้นอาจารย์ที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำผิดๆนะ แต่ท่านก็ฆ่าคนเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าการที่ได้บวชในพุทธศาสนาเป็น สำเร็จนะนิพพานเป็นพระอรหันต์เนี่ย แต่ท่านก็ยังมีเศษกรรมที่ต้องรับ แต่ก็น้อยลงนะแต่ทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้นแต่สามารถจะเป็นคนดีได้เป็น พระอรหันต์ได้จากการปฏิบัติจากการเปลี่ยนความคิดของท่านฉะนั้นเรื่องราวของพระโมคคัลลานะเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่คลาสสิกเป็นเรื่องราวที่ทุกยุคทุกสมัยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นความจริงฉะนั้นเราสามารถ จะเป็นคนดีได้ ในอนาคตไม่ว่าอดีตของเราจะเป็นอย่างไรแต่ณปัจจุบันเราสามารถจะกำหนดชีวิต ของเราเองได้ค่ะด้วยการกระทำ ด้วยความคิด และคำพูด ฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ใบต่อไปโอ้โหพูดถึงผ่านเรื่องราวแล้วนะมีเรื่องดีๆบ้างนะคะทุกคน ใครนะคะบางคนบางท่านนะคะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะรับไปเลยค่ะน้อมรับคำทนายรถใหม่ป้ายแดง777ค่ะทุกคน777นะคะเลข Angel Number นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปใบสุดท้ายนะคะทุกคนใบสุดท้าย Happy Ending นะคะชาวราศีสิงห์นะคะ มีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์นะคะ องค์พ่อพิฆเนศมาให้พรนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าใครจะไปขอสิ่งใดไว้ อธิษฐานสิ่งใดไว้นะคะ หรือมีอุปสรรคใด ๆ ในชีวิตท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าค่ะ นะคะ ร้ายกลายเป็นดี หรืออาจจะเบาลงนะคะ ฉะนั้นอยู่ที่แรงบุญแรงกรรมท่านจะช่วยเท่าที่แรงบุญแรงกรรมของแต่ละคน แต่ทุกอย่างจะถูกขจัดปัดเป่าค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศมา confirm นะคะ น้อมรับสิ่งดีๆคำทำนายนี้กด 999 ค่ะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ความมั่งมี อุปสรรคต่างๆ จะหมดไปกด 999 เลยค่ะ นะคะ มีสิ่งดีมาบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สรุปนะคะ เดี๋ยวคุณจะสรุปให้ที่หยิบมาเนี่ยนะคะ จะมี บางคนบางท่านนะคะ ได้รถใหม่ป้ายแดง อุปสรรคต่างๆ จะถูกขจัดปัดเป่าไปนะคะ ชีวิตของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ด้วยการคิดดีพูดดีทำดีนะคะ ใครนะคะ ที่ครูแนะนำไปในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรให้ไปทำตามนั้นนะคะ แล้วก็จะถูก ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นค่ะ บางคนบางท่านนะคะ จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะคะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เป็นคนใหม่ในร่างเดิม มีสิ่งดีๆความมั่งคั่ง ความร่ำรวย รถใหม่ป้ายแดง เข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ Kru Sunny การันตี น้อมรับคำทำนายกด 999 เลยค่ะ นะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะ ถ้าเราเชื่อ คิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะอ่ะเรามาดูไพ่แบบ Oracle กันนะคะว่าไพ่จะมาสรุปและมาให้กำลังใจมาสรุป ในชาวราศีสิงห์อย่างไรในเดือน มิถุนายนนี้นะคะ เรามาดูกันเราจะให้ไพ่ Oracle แบบตะวันตกมาสรุปนะคะ ท่านจะบอกว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Message in the bottle <laughs> ชัดเจนค่ะ ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความคิด ที่อยู่ในสมองของเราค่ะ เราคิดอย่างไร เราก็ได้อย่างนั้นนะคะ ไม่ว่านี้นะคะ ใครจะคิดอย่างไร บางคนคิดว่า โอ้โห การเป็นมหาเศรษฐี มันเป็นไปไม่ได้หรอก นะคะ เราจะรวยได้เหรอในชาตินี้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้คุณก็จะไม่ได้รวยนะคะ ฉะนั้นต้องคิด โอ้ความรวย การเป็นมหาเศรษฐีเป็นไปได้ ชีวิตพลิกผันได้นะคะ ชีวิตมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันมีความมหัศจรรย์ได้ค่ะ นะ เคยได้ยินไหมคะว่าสามล้อถูกหวย นะเขายังเป็นมหาเศรษฐีได้เลย วันนี้ถูกสามล้อวันรุ่งขึ้นถูกหวยก็รวยเป็นมหาเศรษฐีได้ ฉะนั้นความมหัศจรรย์ ความมั่งคั่ง ความมั่งมี ทุกอย่างที่คุณปรารถนา มันอยู่ในหัวคุณแล้วค่ะ มันอยู่ในหัว message in the bottle ก็คือส่งความปรารถนาไปค่ะ วันนี้คุณปรารถนาสิ่งใด จงปลูกความคิดนั้นในหัวคุณค่ะ ให้คุณเห็นก่อนในหัวคุณ ถ้าคุณเห็นในหัวคุณ มันจะออกมาชัดเจนเป็นเรื่องจริงค่ะนะ See inside your head first and then you will see it outside นะเห็นในหัวคุณก่อน แล้วคุณจะเห็นออกมาเป็นความจริงข้างนอกนะคะ ฉะนั้น see is in your head and you will see it outside นะ ฉะนั้นมันเป็นไปตามนั้นค่ะ ภาษาอังกฤษก็บอกว่าเราเห็นในหัวเราก่อน และเราจะเห็นมันเป็นความจริงขึ้นมาได้ค่ะอ่ะก็ชัดเจนนะคะ ในสิ่งที่ไพ่ Oracle แบบตะวันตกมาสื่อสารนะคะอ่ะยิ่งพูดเสียง Kru Sunny หายต้องขออภัยนะ ขอจิบน้ำนิดนึงเราจะมาดูกันนะคะว่า สีนำโชคนำชัยนะคะอพอดื่มน้ำแล้วก็เสียงชัดขึ้นนะ มีสีใดบ้างนะคะ ตามความเชื่อจากศาสตร์นะคะ สีนำโชคนำชัยนะทุกคนบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้สีถูกโฉลกนะ มันจะเด่นนะ มันจะเด่น มันจะมีเสน่ห์ มีออร่านะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับสร้อยหิน หรือเสื้อผ้าควรจะใช้สีใดนะเรามาดู 5 สีกันนะทุกคน หยิบมา 5 สีเฉดนี้เลยนะคะ ทุกคน สีส้มนะคะอมดำนะ สีส้มอมดำอีก4สีนะทุกคน อีก4สี สีสีโอ้สีโทนนี้เลยนะ โทนนี้นะ คล้ายๆกับคนละโทนกันนะคะ ออกจะเป็นขาวนะ ขาวอมน้ำเงินหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะ สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก4สีค่ะทุกคน อีก4สี สีสีสีอะไรนะทุกคน สีชมพูนะคะชมพูอมขาวนะชมพูอมขาว สีเสื้อผ้าสีเครื่องประดับได้เลยนะทุกคนอีก2สีอ่ะเรามาลุ้นกันสีอะไร สีสดใสนะ ออกโทนนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคน คล้ายๆสีนี้นะคะ เนี่ยจะโทนเดียวกันนะ แต่อันนี้ก็สีส้มนะ สีส้มอ่ะ สีสุดท้าย ครูว่าน่าจะออกเขียวนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สีอะไรนะอ่ะสีอะไร สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ สีฟ้า คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกับสีนี้เลยนะ โทนนี้นะคะ เนี่ยโทนนี้นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็น2โทนด้วยซ้ำนะ เนี่ยจะเป็นสีแสดนะคะ สีแสดแล้วก็โทนนี้ทุกคนนะคะอ่ะไปปรับใช้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับนะคะ ส่วนใครสนใจสร้อยหินปีเสียต่างๆนะเป็นทองแท้นะคะและอยากให้ครูอธิษฐานจิตใช้สีที่เหมาะกับคุณนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ เป็นทองแท้ค่ะ ทองแท้นะคะ ปีเสียนะคะก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะเดี๋ยวเรามาดูสีนำโชคนำชัยกันนะ ชาวราศีสิงห์นะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีเลขอะไรบ้างนะคะนำโชคนำชัยนำไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ทุกคนเลข 8 เลข 10 12 42 และก็เลข 15 นะคะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัย ซื้อเป็นใบเบิกทางนะทุกคน ซื้อเป็นใบเบิกทาง ไม่ขายบ้านขายรถ ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะอ่ะซื้อเป็นใบเบิกทางนะคะ ซื้อตามความ ฐานะแล้วก็ เงินที่เรามีนะคะ อย่าไปทุ่มสุดตัวนะคะ เพราะแรงบุญ แรงวาสนาไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าปิดท้ายกันค่ะด้วยไพ่สารเทวดา องค์ครูบาอาจารย์อยากมาสื่อสารอะไรกับชาวราศีสิงห์เอาใบนี้เลยนะคะ เอาใบนี้เลยเหมือนท่านอยากจะขึ้นมานะ เอาใบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยว Kru Sunny จะอ่านให้ฟังค่ะนะคะว่าเป็นอย่างไรนะ แม้ว่าในบางสถานการณ์ที่เจ้ารู้ว่า ใช่หน้าที่ที่จะต้องทำ แต่ถ้าเพื่อสงเคราะห์ให้ผู้อื่นได้ เจ้าก็จงทำเถิดลูก นะคะ จะได้เป็นที่พึ่งมีโชคลาภสงเคราะห์ผู้อื่น ชัดเจนค่ะ ครูบาอาจารย์นะคะสารเทวดามาส่งสารนะคะว่า วันนี้นะคะสิ่งใดที่เราไม่เดือดร้อน สิ่งใดที่เราจะสงเคราะห์ผู้อื่นได้ การเป็นผู้ให้ เรายิ่งได้รับเพิ่มแน่นอนค่ะคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เป็นจริงค่ะนะคะกฎของการให้เราให้สิ่งใดไป เราก็ได้รับสิ่งนั้นกลับมานะคะ เราให้ความรักเราก็ได้รับรัก เราให้ความเกลียด เราก็ได้ความเกลียดกลับมา เราให้ความอิจฉาริษยา เราก็ได้คนที่อิจฉาริษยามาเป็นเพื่อนมาเป็นบริวารค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะครูบาอาจารย์มา confirm ค่ะ การเป็นผู้ให้เราให้ได้นะใน ไม่ว่าจะให้สิ่งใดนะคะ เราสงเคราะห์ผู้อื่น เราย่อมได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมาเสมอค่ะนะก็เป็นสารจากครูบาอาจารย์นะทุกคน ฉะนั้นวันนี้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดในชีวิตนะคะ คุณคงจะรับ guideline ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกคนนะคะ ชาวราศีสิงห์ที่อยู่ฟังจนจบนะคะ ถ้าสิ่งใดผิดพลาดก็กราบขออภัยทุกท่านนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านโดย สดๆนะคะ ถึงแม้จะเป็นการอัดคลิปนะคะ ด้วยหน้าที่ภาระการงานนะคะครูจะไม่มาตัดต่ออะไรที่มันยุ่งยากมากมายนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกท่านนะคะ ไม่ได้มีการเขียนสคริปต์นะคะ แล้วก็อ่านตามหน้าไพ่ค่ะนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ การกด subscribe <coughs> เป็นการเปิดการมองเห็นค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่เขาอยู่ราศีเดียวกับท่าน ก็อาจจะปลดล็อกชีวิตได้คำตอบดีๆในชีวิตนะคะ ค่ะก็อวยพรให้ท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย สมดังปรารถนากันทุกท่านนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ